น้องอลินไป
ไปกัน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่ององุ่นอลินแฟมิลี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่มารับน้ององุ่นกับน้องอลินที่โรงเรียนนะ เด็กๆบ่นว่าอยากจะกินอะไรคะ
ไอติม
อยากจะกินไอติม จะให้แม่แวะเซเว่นใช่ไหมน้องอลิน น้องอลินอยู่ไหนคะ ใช่ไหมน้องอลินจะกินอะไรที่เซเว่น
กินไอติมเรนโบว์
กินไอติมใช่ไหม เห็นน้องอลินกับน้องอุ่นบอกว่าอยากจะไปตามหาไอติมเรนโบว์ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะคะ เอาไปเล
ไปกัน
ย ระวังรถนะคะ น้องอลินอย่าเพิ่งวิ่งออกไปลูก
เอาเร็มๆ
เดินริมๆนะลูก ระวังรถ พี่องุ่นเดินไปนู่นแล้วเร็วมาก ไปเลย นี่วิ่งเข้ามาหาที่ตู้นี้ก่อนเลย มีไหม ไอติมเรนโบว์
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวค่อยๆดูซิ เรนโบว์ นี่เรนโบว์แบบนี้ไง นี่แบบนี้นี่แบบนี้
แบบนั้นเหรอ
ใช่ ลองดูซิว่ามีไหม ลองดูซิ
ไม่มีนะคะ
มีไหมคะ มีไหมคะน้องอลิน
หนูจะเปิดให้ดู
มีไหม
มันมีแบบไหนบ้าง
มีไหมดูซิ
นี่มีแบบนี้
เหมือนไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ
มีเปล่า
อันนี้ไงนี่ไงคะ
ใช่นี่แบบนี้
เขามีป้ายให้ดู
นี่ แบบนี้ แต่ไม่รู้จะมีไหม เดี๋ยวลองมาหาดูก่อนนะ ไม่มีไอติมเรนโบว์ เอาอย่างอื่นไหม
เอา
เอาอย่างอื่นไหมคะ
อยากเอาแมกนัม
ฮะ
แมกนัม
เอาแมกนัมของแพงอีกแล้วค่ะ ฮะ กินของแพงอีกแล้ว ฮะ เอาไหนเร็วเลือกเอา
เอาแมกนัม
ฮะ
แมกนัม
น้องอุ่นจะเอาแมกนัม เราจะเอาแมกนัมอะ ตามใจนะ นานๆกินทีนึง
ก็
ฮะ
เอาอันนี้ด้วย
เอาโมจิไปด้วยเหรอ
ใช่ค่ะหนูชอบ
น้องลินเอาไหนอะ อ่ะพี่อุ่นได้เอาแมกนัม น้องลินเอาไหน
หนูเอาแมกนัมเหมือนกัน
ฮะ เอาอันที่เรากินสิลูก อ่ะให้น้องอลินเลือกก่อนนะ
อันไหนแมกนัมอ่ะ
ให้น้องอลินเลือก น้องอลินอยากกินอันไหนคะ
อยากกินอันนี้แต่ว่าหยิบไม่ได้
อยาก อันไหน อันนี้เหรอ นี่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้
อันไหนอ่ะ
อันนั้นอ่ะ นี่แหละหนูอยากกิน
หรอ
มันใหญ่เกินไปหนูชอบ
อันนี้เหรอ นี่แบบนี้ก็มีนะ นี่ แบบนี้ก็มี เอาอันไหน
โอ้อันนี้อันใหม่ใช่ไหมอันนี้
ใช่เอานี้ใช่ไหม
ใช่
สรุปวันนี้เลือกของแพงทั้งนั้นเลยนะ ซื้ออะไรคะลูก ไหนสำหรับแม่ อันนี้เหรอ
นี่สำหรับแม่ไม่ต้องได้ของขวัญ
นี่ ไม่เอา
เอา
ไปน้องอลิน
ไปกัน
น้องอลินไป
ไปดูขนมอันอื่น
ไปดูขนมอย่างอื่นไปได้ไอติมแล้วไปดูอย่างอื่นอีกไหมไปดูไปเตรียมไปดู วันนี้แม่ก็เพิ่งจะได้พาน้ององุ่นกับน้องอลินมาเซเว่นนะหลังจากที่ไม่ได้
มากันนะ
มากันนานเลย เอาไหนคะ เอาไหนคะ
เอาอีกสองอย่าง
เอาอันไหนคะ
เอาอันนี้หนึ่ง
อันนี้คืออะไรไหนแม่ขอดูหน่อยอันนี้คืออะไรคะ
เป็นเลค่ะ
แต่มันเป็นเลมันเป็นรสกลิ่นคาโบนาร่านะลูก
หนูกินได้เพราะว่าที่โรงเรียนมีขายและหนูก็เคย
โอเคโอเคเอาไปได้ค่ะ
และหนูก็ต้องเอาอันนี้ด้วย
เอาอะไรคะ
หาก่อน
เอาไหนคะเอาไหนคะเอาสีอะไรคะ
เอาสีฟ้าค่ะ
เอาไปเลยเอาตามใจ1วันเอาไปเลยน้องอลินเอาอะไรคะ
คุณแม่คะ
ค่ะ
อันนี้ ใช่ไหมมันเสียแล้วมันใช้ไม่ได้หนูก็ซื้อใหม่
ค่ะ น้องอลินเอาอันที่น้องอลินอยากกินลูก
เอาค่ะ
ถ้าอันไหนที่เราไม่กินเราก็ไม่ต้องซื้อโอเคไหม
โอเค
เอาอันที่เราอยากกิน
นะคะ
เอาไหนคะ
ที่มันเป็นอันนี้
เอาสีชมพูใช่ไหมคะ
สีชมพู
เหมือนของพี่องุ่นเลยนี่ ไป
มาดูสั่งน้ำกันว่า
ฮะ
สั่งน้ำ
น้ำ
น้ำอะไรดีเนาะ
มีน้ำอะไรดี
น้ำเย็นไม่เอานะ น้ำเย็นพี่เกา
แล้วเล็
เราจะเอาน้ำเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ที่เหมือนที่บ้านยังจะมีอยู่ไหม
มีอยู่นิดหนึ่ง
หืม
มีอยู่นิดนิดเอาอยากเอาน้ำเย็น
หยิบมาขวดหนึ่งเร็วๆค่ะ
น้ำเย็นอยู่ไหนโอ้ย
อลินต้องทำดีๆนะคะลูกขวดเท่าไหร่ลูกงุน
ขวดละ
ขวดเล็กไปไหม
ไม่เล็กนะ
เอาขวดนี้ดีกว่านี้ขวดเนี้ย
ทำไมมันไม่เย็นอ่ะ
องุ่นเอาอะไรเป๊ปซี่อะ ใส่มาเลยค่ะเร็วเดี๋ยวเรารีบคิดตังค์ละ
ไปเร็วๆหนูไม่มีน้ำไหน
ใช่ใช่จะเอาอะไรไหม
เอาขวดนี้
แม่ให้น้องอลินเลือกขนมกรอบๆได้อย่างหนึ่งอะเอามาเลยขวด
หนู
อันเดียว
น่าจะเอาไปของแขกอ่ะ
เอาไปอันนี้ไม่เอาค่ะของแถมไม่เอาค่ะเอาขนมที่เราอยากกินน้องอลิน
อันนี้ อร่อย
วางเลยค่ะ โอเคไปเลยไป
บาย
เดินไปค่ะ เดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันนะสรุปเด็กๆได้แค่นี้ใช่ไหมเอาแค่นี้นะไปถุงเนี่ย เฮ้ยองุ่นนี่เป็นปลาหมึก มันจะเผ็ดไหมเนี่ยดูสิ เนาะมันน่าจะเผ็ดเลยอ่ะใช่ไหม องุ่นกินได้ไหมเผ็ดๆอ่ะ
กินได้นิดนึงนะคะ
กินได้นิดนึงเดี๋ยวดูซิตอนนี้มีอะไรน้องอลิน
ตามใจ1 วันใช่ไหม
พอแล้วพอแล้วนี่ดูแค่ตรงนี้พอดูแค่ตรงนี้พอ มีอะไรบ้าง ดูซิ มีอะไรไหม ไม่มีเลย
มีนี่ไง
ไม่มีขนมแปลกๆเลยใช่ไหม มีอะไรอุ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้เป็นเหมือนซูกัสเลยเหมือนขนมซูกัส ใช่ไหม
ก็ได้เหรอ
ไปโอเคตกลงได้ของครบหรือยังคะเด็กๆได้ของครบกันหรือยัง
ยัง
น้องอลินได้ครบหรือยัง
ของเล่น
ไปโอเคงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าไปบ๊ายบายเพื่อนๆกันเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย